สวัสดีค่ะ มาเบิ่งผลิตภัณฑ์จากบ้านน้องอุ้มบุญค่ะ ก็เป็นเสื้อ free size ค่ะ คุณแม่ เอฟ ซี เฮ็ดมาให้พ่อได้เป็นค่าอาหารให้น้อง เป็นผ้าถุงด้ายมัดหมี่ก็มีค่ะ ท่านใดสนใจก็ทักมาได้ทางเบอร์พ่ออูด ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด เจ็ด เก้า สอง เพจก็มีค่ะ เป็นเพจขายของผลิตภัณฑ์จากบ้านน้องอุ้มบุญก็ทักเข้าไปเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องพังอุ้มบุญ
สวัสดีครับ
มานี่ก็มาเปิดของฝากค่ะ
ครับผม
ของฝากหลายอย่าง ลูกสาวก็มาคือกัน สาวสองสาว
ลุงสาว มาเบิ่งของฝาก
ทั้งสาวหน่อยสาวใหญ่
มันนี่ของคุณแม่ยังเนาะทางนี้เนาะโอ้มาแต่โคราชครับนี่
มาตะโคราช
เพิ่นมาแต่โคราชพุ่นละ
บุญผิดเด้
เพิ่นมีแต่มีเบอร์โทรอยู่
ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะสำหรับของฝาก
ครับ
เพิ่นบ่มีชื่อแต่ว่าเพิ่นมีแต่เบอร์โทรมา
ของกองใหญ่นี่ผมไม่ต้องโคราชเดี๋ยวผมจะเปิดเบิ่งก่อน
เปิดเบิ่งเป็นนี่หยัง ของคือใหญ่แท้
มับมับ
รุ่นเบิ่งน้องปายเป็นหยังน้อ
โอ้
โอ้
เอามักไว้
โอ้ใกล้
ของมัก
นี่ยังเหรอนะ
อีหยังของมัก
นี่
เออ
เอ อ
มีผัดหมี่น้องปายชอบค่ะ
อุ้ยพันมี มันจะออกหน้าตาแบบนี้ นี่หน้าตาแบบนี้
ผัดหมี่มีโคราช
ผัดมี
โอ้ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะสำหรับของฝากมาให้กับน้องๆเพิ่นเพิ่นเพิ่นได้เพิ่นบอกว่าจักจักคนนี่เพิ่นได้บอกบ่
ยาสั่ง ผมบอก สองสามเจ้านี่ละ
อ่า
เพิ่นมาแต่โคราชเด้นี่ครับซื้อ เพิ่นไม่ได้บอกมาแต่ว่ามีเบอร์โทรได้โทรไปบอกเพิ่น
ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะสำหรับของฝาก เอามาไว้ทางพี่ก่อนไปหยังน้องไปยกมาไว้ฟังทางพี่
ตัวนี้ตัวนี้ก่อนเบิ่งตัวนี้ตัวนี้ โอ้คนเดียวกันตัวนี้ โคราชเหมือนกันศูนย์แปดสองศูนย์สามห้าศูนย์ หกเจ็ดเจ็ด คนเดียวกันครับนี่ เพิ่นมาแต่โคราชเพิ่นเคยส่งมาให้อยู่
อืมมันก็เดียวกัน
ยังนี่ยังนี่
โอ้ย
มาจากไหนนี่
ลูกสาวก็รุ่นโอ้ยโอ้ย พุ่น
คือกัน
เดียวกันบ่
แบบเดียวกันบ่
บ่คือกันดอก
คือกัน แต่อันนี้หลายกว่า อันนี้เป็นแพ็คเลย
ลงมาขึ้น
เอาอะไรวะเอ้าเราจะให้
เอ้า นี่ มีโคราชครับ
เออ น้องไปน้องไปเห็นแต่แรกดีใจ เคยกิน
กินมาท่านเป็นเลย
เคยกินแล้วก็แซ่บ
แซ่บติดใจ
เพิ่นว่าเพิ่นผัดเองก็เป็นเพิ่นมา
อันนี้มาฝากพี่น้องครับนี่
ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะสำหรับของฝาก
ฝากพี่น้องหลายเชือกอยู่นี่เพิ่นบอกไว้อยู่
เพิ่นบอกไว้หลายเชือกอยู่ติ
ครับ
ก็แม่ไข่ก็บ่บ่ฮู้เพราะว่าเพิ่นโทรมาพ่ออูฐเป็นคนรับ
พี่น้อง จากโคราชเพิ่น
อ๋อ
เคยส่งมาให้
นี่
ส่งมาทางพ่ออุ่นแล้วก็ไปปันพี่น้องกิน
นี่ไปแกะเลย พูด นี่ไปแกะเลย
อืม
ไปแกะเดี๋ยวอ่านซื้อเพิ่นก่อนลูก
เอาเอาออกก่อนไปหยังนั่น
ยังนี่ อ่านซื้อเพิ่นก่อนเพิ่นมาแต่เชียงใหม่เพิ่นเด้อนี่ครับอำเภอแม่ฝางตำบลแม่แม่ศูนย์
เอา
ลูกลูกสิไปไสนั่น ฮะฮะ
สิมาหยังสิมาหยัง
ไปกินน้ำ
เดี๋ยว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 เพิ่นจะมาจากเชียงใหม่เลยครับนี่ตัวนี้
อยากกิน โอ้ยบังเต็มหน้ากล้องแม่หมดเลย
อ่า
อืม อ่านั่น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 
เอามามามา มาพี่มา
พ่อกันอีกได้พ่อกันได้นั่น
มามา
อืมถ่ายอยู่พุ่นน่ะหมดละตีแนวกินนั่น
เอาไปอยากเปิดดิ
เอาเปิดเบิ่งหลังคาเป็นแนวกินน้องอุ้มบุญ
เพิ่นมา มือมือมือจับไปดีเฮ็ดดีดี มือมือ
<laughs>
อ่ะ
ไอ้
มาจากเชียงใหม่ครับนี่กล้องนี่ครับ
เดี๋ยวคุยกัน
เอา ถอยถอยหน่อยถอย เอ้ยเบิ่งเบิ่งเอาเอาเอาไปออกไปซะนี่
มา
มาหากินกล้วยหูว่ามีแนวกิน
มาเฮ้ยมามา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มีของฝากด้วยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีแนวกินอยู่หรอวะ คือจังมีรังผลไม้อยู่
โอ้นี่แตงกวาครับโอ้บะแมนแตงแตงยังก็
กระเต็งกวนนั่นล่ะ
แตงกวาสิ
เอามาล้างเอาล้างจังหน่อยเบิ่ง
แตงกวาครับเพิ่นมาจากเชียงใหม่อะไรไปล้างให้น้องไหม
นี่นี่เอาใส่ถังนี่มาต้องเอามาหมด
ขอบพระคุณหลายๆด้วยพี่น้องเอ้ย
เอามาทั้งพี่ยับออกจากมือน้องก่อนจังหน่อยนี่แม่เอาถังนี่แม่เออ
นู่นเอาไว้คุณ เดี๋ยวก็ตกใจกันได้น่ะ
เย็นกัน
โอ้ยลูกสาวก็อยากแห้ง อยู่นิ่งบ่ได้พี่เอามาล้างพี่ทั้งพี่ ล้างจุ่มน้ำเลย
อันนี้ อันนี้คือหยัง
เดี๋ยว
อันนี้ก็ มาหมองเดียวกันแหละครับนี่มาจากเชียงใหม่พุ่นละครับ
อย่าเฝ้า อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
อำเภอแม่ฝาง
ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะสำหรับของฝากโอ้ยอัยากพูดเอาหยับไปทั้งพุ่นเอาไปทั้งพุ่นล่างแล้วไปทั้งพุ่นทั้งพุ่นทั้งพุ่นมาพุ่น
คร บ
เออเออ
ถอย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 ไปน้ำพี่ป้ายแล้วไปน้ำพี่ป้าย
เอาพี่คุณ
เอิ่นไปก่อนเอิ่นไปก่อน
ผมบุญ
ถอยถอย
ผมบุญผมบุญผมบุญ
ถอย ถอย
หาแต่เนี่ยกินกินโอเค
ผมบุญ
ถอยถอย
อันนี้ก็แตงกวาคือกันครับ
อันนั้นก็เป็นแตง
ครับผม เออมันไม่อยากกินเจ้าเลย
<laughs> อันนี้ก็ล่อรุ่นคือกันนั่งล่ออยู่
อันนี้ว่าเท่าไหร่นี่ อันนี้มาจากเพชรบูรณ์ ซื้อภาษาอังกฤษอ่านบอกคือกันครับมาจากบึงสามพันครับ มาจากจังหวัดเพชรบูรณ์
ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะสำหรับของฝาก
มาจากเพชรบูรณ์ตัวนี้
ไม่ใช่แต่ของกินยัง โอ้
ถอยถอยถอยอย่าไปสีเฮียนเด้อเฮียนสีห่างเด้อนั่น
เพชรบูรณ์มาจากเพชรบูรณ์นะครับ
เขาโยกแล้ว
เขาสิอยู่
เฮ้ยไป ของแท้เลยตัวนี้
เนี่ย
อีหยังล่ะ
ไอ้
<laughs>
นี่เอา นี่
เอา
นี่เอา
โอ้มีคือกันด้วยมา
โอ้นี่ นี่นี่นี่เว้ยเอา
มาลอกของฝาก
เอาดิเอา
เอา
เอาเดี๋ยวของเก่า
เอาปาดให้กินเบิ่งแกงหน่อยเบิ่งสิกินเป็นบ่
เอ้ยจะได้มีตังค์จะได้หมานแต่ว่า
มานั่งลอกของฝาก
มันนั่งลอกก็ได้กินให้เขา
ปาดดีๆใจมันขาดแห้งเดี๋ยวถุงมันสิเก็บบ่ได้ดุนมันสิขาดมันสิลวง มันสิเหี่ย
เอา อันนี้น้ำอันนี้เขา ไม่กินเฮ้ยเฮ้ย
เอา
ไอ้ใจ
เอาของฝากมีตังก็มีค่ะกินบ่ล่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
บ่แม่นอิ่มละติ
เฮ้ย
เมื่อกี้ซ้ำ
กินอิ่มมาแล้วค่ะ
โอ้หลายหลายหลาย
โอ้ยเจ้าเจ้าลูกสาวเฮียนสิห่าง
น้อย
ขัน ออกไป
เฮ้ย
ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะสำหรับของฝาก
คือมากิน นี่แม่นี่แม่นี่แม่
มาให้น้องๆ
มีตัง
อิ่ม <laughs> เดี๋ยวก็กินแล้วค่ะ
โอ้ห่างห่างห่าง
น้อยน้อยน้อย
ถอยถอยหน่อยถอย
มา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 ถอยมา
ให้กินยังบ่กินนั่น
เนี่ยเมื่อกี้
เออ กินเอาของฝาก
เอาเอานี่ให้น้องออกว่าจับที่มือให้น้อง มันนี่ก็ไป ของมูนี่ก็จะไปฝากพี่น้องหลายเชือกอยู่ครับนี่เคยเคยเคยส่งให้กันนั่นแหละ มูนี่ก็สามสี่เชือกนี่แหละครับ
มีอะไรน้องดาวติว่าหัน
เพิ่นบอกว่าไป เออกับนี่ละกลุ่มเรือแก่งเฮานี่ละ
อ่า
กลุ่มเรือแก่งเฮานี่ละเพิ่นบอกไปแล้ว
อ่า
ครับ สามสี่เชือกนี่ละ
ขอบคุณหลายๆสำหรับของฝาก โอ้ ลูกสาวหล่าก็มีของฝากคือกันยังสบู่อาบน้ำตินั่น
จะมาเก่งแต่เธอ นี่ของฝากเอาไปให้
<laughs> เอาไว้
มารวยน้ำเด้อ
เออให้มารวยจักห่อหนึ่ง
เดี๋ยวนี่เขาเบิ้ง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 นี่ใส่เสียง
กะยาสาก กะยาสากคุณแม่มาจากโคราช
เสียงก่อน ขอบคุณค่าก่อน เสียงก่อนดังดัง
อากาศยากยาก
ดังดัง
โอ
อีก้
สาวหล่าก็มีของฝากคือกัน สาวหน่อย
โอ้มาถึงมองแล้วนั่น มีตังอ่ะ
อู้ตั้งหลาย
ขอบพระคุณหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ยขอให้สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแห้งความเจ็บบ่ได้ความไข้บ่มีนะครับ
ให้ร่ำๆรวยๆค่ะสุขภาพแข็งแรง
ให้ร่ำรวยเงินไหลกองไหลทองไหลมาเด้อพี่น้องเอ้ย
อืม บ่ทันเคยกิน
อุ้ย คือบ่กินล่ะ
บ่แบบอิ่มก็กินมาว่าหันเองเนาะกินเป็นเวลา <laughs> เอ้ยมีกันพุ่นกินล่ะ มีล่ะเฮ้ยเฮ้ย มามีมารับมานั่งอันรอรับของฝากเขาก็ได้คือกัน
ได้อีหลี
อุ้มบุญก็ได้โอ้ยพี่ป้ายก็ได้พี่ป้ายดีใจได้ผัดหมี่
มันมี
<laughs> แซ่บกินว่างวดก่อนแล้วแซ่บเฮ็ดเองค่ะ
แทบแทบ
ไปบ้านแม่ก็แบ่งเอาไปให้ไปบ้าน เอาไว้กินไปผัดกินไปโรงเรียน แซ่บเพิ่นว่า
ห่วย มันกินได้บ่นี่เอา บายบายมันบายบายบุก ตึง บาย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  บายบุกบุก บาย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 เอาบายบาย บายบายเอาบายบาย เออขอบคุณค่ะ
เสบเสบเสบมีตังกะเสบเบิ่งพี่ปายปน
นี่
โอ้ยนอ กินหมดล่ะ
กิน <laughs> เนี่ย
<laughs>
กินเลย โอ้ ไม่กิน
บ่แม่น คือกันติฮู้แต่ว่า อันตัวหนึ่งใส่น้ำติ
กินดีเลยดำกินดีเลย
ตัวหนึ่งใส่น้ำตัวหนึ่งใส่
อืมตัวเส้นหนามนั่นสิ
นั่นเด้นั่นสองอันเนาะก็ตัวใส่น้ำอันหนึ่งตัวใส่อันนี้นะ
อืมกระถางก็อยู่กระถางไง ไง
นี่น่ะนี่น่ะอันตัวใส่อาหารก็ใส่น้ำ
ถางกระถางเลย
อ๋อนี่
<laughs> น้องปายแนมบ่เห็น <laughs>
เอาแต่อันนี้เส้นหนาม
อาบน้ำให้ก็ สะอาดดีอยู่ค่ะ ตุกลุกตุกลุกอยู่ แต่ว่าไปอยู่ไปหามารวยเท่าใดแต่เก่งใส่เขาขนาด เฮ้ยลูกสาวทั้งพุ่นก็ญาติพ่อกินอยู่พ่อก็ญาติกันกินอยู่
ไป ไปปลูกไป
นั่นมาอีกแล้วมาหยังแล้วนั่นฮะ
อย่างอาหารหมา
เออเออ เออ เอ้ย ไปเอ้ยไปไป
ขอกันขอกันแล้ววันนี้ขอกันแล้ว
<laughs>
มามามา เจ้าย่านหรอวะ
นั่นนั่น
เอ้ย
เศร้าย่านกันละวะนี่
จะเกาะไปอยู่
<laughs> มีตังกะย่านคือกัน
อืออือ
อืมเห็นกันอยู่เลยนะ
เห็นกันอยู่เดี๋ยวก็ชินดอก
มามามา
ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะสำหรับของฝากให้กับน้องๆช้างแล้วก็น้องหมาน้องมีตัง ให้สุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆ
ทำไมประกอบว่าเสนา อือ
กินบ่ล่ะ
กินอยู่
เว้ย
เนี่ยไปในมากกว่าที่สุด
ยำป่วยๆเลย เห็นผัดหมี่แล้วว่าดีใจเห็นหมี่โคราชน้องปายดีใจ <laughs> ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะสำหรับของฝากให้กับบ้านน้องอุ้มบุญแล้วก็น้องๆช้างก็เพิ่นก็ฝากมานำหลายเชือก
กินนะ
ก็สิให้
บ่เคยกินเนี่ยนี่
พ่ออูฐเพิ่น
ย่าน
จัดแบ่งให้จะไปส่งเพิ่น
จัดแบ่งให้ได้เอาไปส่งเพิ่นค่ะ
กินแล้วกินแล้ว
ขอบคุณหลายๆ
อือ
ขอบคุณนะอาหารน้องมิตังเด้อครับเด้อ
ขอบคุณกับอาหารน้องมีตังมีถังใส่อาหารใส่น้ำให้พร้อม
อืม
โอ้ยลูกสาวหล่า
เพิ่นได้จัดแต่งมาให้อย่างดีเลย
มีทั้งลูกสาวใหญ่ลูกสาวน้อย
แล้วจะให้มารวยยกถุงถุงถุง
อืมแบ่งให้มารวยไปกินน้ำ
ให้น้องนำ ให้แบ่ง ผัดหมี่ก่อน แบ่งผัดหมี่ก่อน คนละได้ยักคนละถุง
ตัวกระโดดลง
กระโดดลงแล้ว
ยักเชือกซี่เชือกหาเชือก
ที่เชือกดิ ที่เชือกเหรอวะว่าหัน
อืม
ก็ประมาณนั้นล่ะค่ะสามสี่คน
เชือกนี่ละ
กะ
ห่อสองห่อไป
แตงก็สิได้แบ่งล่างเนี่ยมาล่างเนี่ยนะเอาไป เอามาล่างแล้วก็เอาไปให้แม่กินน้ำผุนแม่ฟ้าใสห้องอยู่ผุน
แม่แม่ฟ้าใสไป
เอามาเลยล่างหนึ่งนั่นเอามาใส่ใส่ถังนี่ นี่มันยกข้างพี่ยกข้างพี่ก็ได้
แบ่งอันนี้ไว้ก่อน
อ่ายกมายกมา เออยกมามาใส่ถังล้างออกแล้วก็ใส่ถังไว้ ก็ขอบคุณโครงการโคชอาณาจักรค่ะที่ให้น้องๆได้มีบ้านอยู่ ขอบคุณน้องเสือน้องสิงห์ ขอบคุณแฟนคลับทุกผู้ทุกคนล่ะค่ะที่คอยเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องอุ้มบุญ หนึ่งแชร์หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจค่ะสวัสดีค่ะ